กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็ได้มาที่วัดถำบูชาเนาะ เป็นคลิปวิดีโอที่เมื่อเร็วๆ นี้เอง ก็คือวันที่ 6 พฤษภาคมเนาะ ปี พ.ศ. 2567 ตรงกับวันอังคารพอดี พ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็ได้มาที่วัดป่าถำบูชาเนาะ วัดถำบูชาภูวัว น้ำตกเจ็ดสี บ้านดอนเสียด ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง ที่วัดถำบูชาเนาะ ภูวัวแห่งนี้กะมารอเนาะ มารอที่จะรับสรีระสังขารของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ หลวงปู่ทองคำ กาญจนวณโณเนาะ พระอริยสงฆ์เจ้าแห่งวัดถำบูชา อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะ ที่เป็นของวันที่ 6 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 ตรงกับวันจันทร์นั่นเอง เพราะว่าหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ ก็คือหลวงตาแยง สุขกาโมเนาะ เจ้าอาวาสที่วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกเนาะ เพิ่นก็ได้เดินทางมา เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าสรีระสังขารของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ หลวงปู่ทองคำ กาญจนวณโณ จะได้เคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงปู่มาในเที่ยงคืน ก็คือ 6 ทุ่มเนาะ ประมาณ 6 ทุ่ม ก็เป็นวันใหม่ ก็คือวันที่ 7 เนาะ วันที่ 7 ตรงกับวันอังคารที่ 7 ปี พ.ศ. 2567 เนาะ เดือนพฤษภาคมนั่นเอง อันนี้ก็คือรายละเอียดเนาะ เป็นคลิปวิดีโอที่วันที่ 6 กับวันที่ 7 แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่หลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ พระเถรานุเถระที่มาจากหลายวัดในเขตบริเวณบึงกาฬแห่งนี้เอง และก็เป็นบรรยากาศที่ครูบาอาจารย์เนาะ ที่วัดถำบูชามารอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนั่นเอง ที่จะมารับสรีระสังขารของหลวงปู่ทองคำ กาญจนวณโณเนาะ ในคืนนี้ก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 6 หรือเป็นวันใหม่ของวันที่ 7 เนาะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันที่ 6 พ่อแม่พี่น้อง ก็ตอนช่วงตอนกลางวันเนี่ยก็สิเป็นการทำกิจกรรมเนาะ กิจกรรมที่หลวงปู่ได้ทำเอาไว้แล้วก็คือหีบที่จะรอบรรจุสรีระสังขารร่างกายของหลวงปู่ ญาติโยมที่บ้านดอนเสียดก็ได้มาซอยกันทำกิจกรรมต่างๆ ที่ หลวงปู่ครูบาอาจารย์เนาะสิมาในคืนนี้และสิได้เคลื่อนย้ายมาในคืนนี้ ก็เป็นบรรยากาศบรรณศาลาที่หลวงปู่ทองคำ กาญจนวณโณนั่นเองที่ได้สร้างเอาไว้นะ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกและก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ พ่อแม่พี่น้อง กะหลวงตาแยง และกะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายนามที่ยังบ่ทยอยมาก็มี มาก็แค่นี้แหละ เพราะว่าเห็นหลวงตาแยงมาแล้วก็สิมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอีกครับพ่อแม่พี่น้อง สิ้นเกจิดังแห่งภาคอีสานไปอีกแล้วองค์หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่ทองคำ กาญจนวณโณนั่นเอง เดี๋ยวข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ ประมาณเที่ยงคืนเนาะ ประมาณเที่ยงคืน เพราะว่าสรีระสังขารของหลวงปู่ทองคำ กาญจนวณโณนั่นกะสิมาถึงประมาณเที่ยงคืนนั่นเอง ก็เป็นหีบที่ผู้คนได้เตรียมเอาไว้ใส่สรีระสังขารของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ เดี๋ยวเฮากะไปรับดูรับชมบรรยากาศเนาะ กะสิได้หยุดการบรรยายไว้ ณ จุดตรงนี้เนาะ กะไปเบิ่งเหตุการณ์ว่าสิมีอิหยังนำแน่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ เพิ่นได้มาถึงซึ่งวัดถ้ำบูชาภูวัว น้ำตกเจ็ดสีแห่งนี้ พ่อแม่พี่น้อง ไป เฮาพากันไปเบิ่ง
ต้องเอามุมไอ้เฉลียงมันค่อยได้
จำบ่
จำอยู่ค่ะ มันได้เบิด
วันนี้นะครับ เราออกไปก่อน เดี๋ยวให้ทางญาติธรรมมา
ขอครูบาด้านหน้าด้วยครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
อืม
สุดท้ายใช่ไหม เดี๋ยวสุดท้าย
ครับ
อาจารย์ครับ
<laughs>
เอาละครับ หนึ่ง สอง สาม
ทางเลยครับ ขอทาง
ถอดรองเท้า เอาไว้จุดเดิมนะครับ เสร็จแล้วกัน ครบหรือยัง อ้าว พร้อมแล้ว ขึ้นครับ ต่ำลง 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 ด้านหลังตีซ้าย ตีขวา ตีขวาด้านหลัง ค่อยๆ ถึงระวางนะครับ ค่อยๆ ระวังยกไปก่อนเนาะ ลง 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 ยกได้ไหม ได้เนาะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้จับ ต้องว่าง
เดี๋ยวขยับมาแล้วค่อยจับได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ยกไม้เลย ยกไม้เลย ระวัง ระวัง ระวังครับ ระวังครับ ไม้วางลง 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 ไม้วางลง
ไม้วางลง
ไม้วางลงก่อน
เข้าไป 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 ด้านนี้นะ จับก่อน
มือทั้งขากับแบกขาไว้
เอาตรงกลาง ตรงกลาง
อ้าว นี่ละคนเราเกิดมา
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปมาเท นะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมัตุโนภันเต มหาเถเรปมาเดนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมัตุโนภันเต มหาเถเรปมาเดนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมัตุโนภันเต
การทำ
หรือว่าสิมาที่ก็ได้เรื่องเป็นความพร้อมเด้อ บอก เจ้าวัดเพิ่น เรื่องสิขึ้นมาที่ก็ได้ เอามา
เอาไม่
ไปแล้วแม่
ตาแพทย์มาถ่ายนำแม่ ตาแพทย์
ได้ยินบ่ล่ะ ฮะ เพิ่นอยากให้ถ่ายนำ มาพี้ มาพี้ มา ครูบาเพิ่น เอา ถ่ายมาหลายๆ คน ครั้งแรกและครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายอีกต่างหาก
ข้อยก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอของวันที่ 12 เนาะ หลังจากที่ข้อยได้เอาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งการเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงปู่ทองคำ กาญจฺนวํณโณ เนาะ เพิ่นได้เคลื่อนสรีระสังขารจากโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ก็คือโรงพยาบาลทางกรุงเทพเนาะ มาที่วัดถ้ำบูชาภูวัว น้ำตกเจ็ดสี บ้านดอนเสียด ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้เนาะ กะครูบาอาจารย์เนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้กำหนดการที่จะประจุเนาะ ประจุสรีระร่างกายของหลวงปู่ทองคำ กาญจฺนวํณโณ นั้นเมื่อวันที่ 26 เนาะ พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นั่นเอง เพื่อที่จะได้ประจุ ณ ช่วงตอนนี้นะ กำลังก่อสร้างที่เป็นเมรุที่จะใส่สรีระสังขารร่างกายของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์นั่นเอง ก็ผ่านได้มาได้ 7 มื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง นับตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 เนาะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดี มื้อนี้วันที่ 12 อันก็สิเป็นเมรุที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ก่อสร้างเมรุ และก็มีครูบาอาจารย์นั้นทยอยมาเพื่อคารวะสรีระสังขารของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ หลวงปู่ทองคำ กาญจฺนวັณโณ เนาะ กะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอริยะสงฆ์ เจ้ามาจากหลายสถานที่ที่มาคารวะสรีระสังขารของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง องค์นี้นะพ่อแม่พี่น้อง กะสิเป็นองค์หลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ หลวงปู่คาด คุรุธัมโมเนาะ เพิ่นมาตั้งแต่วัดป่าบ้านใหม่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีเนาะ เพิ่นมาจากอุดรธานีพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นเคยประจำอยู่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดถ้ำขาม เมืองสกลนครเนาะ เพิ่นก็ได้ย้ายมา และเพิ่นก็ได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ พระอรหันตเจ้าที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังของจังหวัดสกลนคร ก็คือหลวงปู่ฝั้น อาจาโร มื้อนี้เนาะ ข้อยก็ได้มีโอกาสได้กราบพระสุปฏิปันโนเนาะ พ่อแม่ครูอาจารย์ และก็ขอโอกาสเพิ่นได้ถ่ายรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งองค์ต่อไปเนาะ มื้อนี้สิมีองค์ใดนำแน่นอกจากหลวงปู่คาดเนาะ และก็อันนี้ก็อาจสิเป็นคลิปวิดีโอของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ นอกจากหลวงปู่คาดแล้วก็สิเป็นหลวงปู่หลวงตาเนาะ หลวงตาสมหมาย อัตตมโนเนาะ วัดป่าสันติกาวาส อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง เพิ่นก็ได้เป็นลูกทายาทของหลวงปู่จันทร์ หลวงปู่บุญจันทร์ กมโลนั่นเอง พระอริยสงฆ์เจ้าเนาะ สายพระป่า สายพระกรรมฐาน สายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนั่นเอง ตอนนี้พ่อแม่ครูอาจารย์กำลังคารวะเนาะ สรีระสังขารรูปกายของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ ก็คือหลวงปู่ทองคำ กาญจนวรรณโณเนาะ เพิ่นก็ได้เอาผ้าไตรเนาะ เอาผ้าไตรมาคารวะ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สิได้ย่างไปเบิ่งสรีระสังขารร่างกายของหลวงปู่ทองคำที่เอาไว้ในโลงเย็นเนาะ ที่อยู่ในหีบโลงเย็นเนาะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้เดินไปเนาะ อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอของหลวงตาสมหมายนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิย่างไปเบิ่ง
มานำกัน วัดเดียวกัน อ๋อ อยู่สาขา อ๋อ อยู่สาขาอยู่ติ มานำกัน
สร้างใหม่ สร้างใหม่ เคยผมไปนั่นล่ะ
สาขา
มื้ออื่นผมจะมา ผมเป็นรุ่นพี่ ครูบาเบิร์ดอยู่มหาลัย
มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง กะสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง กะให้พ่อแม่พี่น้องได้มาติดตามรับดูรับชมเนาะ ตั้งอีก 16 มื้อ เพราะว่าเพิ่นเอาไว้ 15 มื้อเนาะ กะสิประจุเพลิงเนาะ สรีระสังขารของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ ก็คือหลวงปู่ทองคำ กาญจนวรรณโณเนาะ ก็เป็นวันที่ 26 เดือนพฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 เนาะ ถ้าบ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลง พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นวันที่ 26 นั่นเอง ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมาคอยติดตาม ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ก็บ่มีอีหยังสิเว้าหลาย ยายห่าง ข้อยก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ